แดงดงเนาะจ้ะ
มาขอแดงดงแล้วครับมื้อนี้ขอเด้อครับมื้อนี้ พอได้แกงเนาะอีแม่เนาะ จุ่มบานกันล่ำล้วนละมื้อนี้ เพราะว่าช่วงเราต่อของเห็ดเนาะอีแม่เนาะ
จ้า
ครับบ่โดนหรอกครับผมสิได้ไปเก็บเห็ดทางเหนือครับผมต้องรอลุ้นรอชมน้ำหลวงน้ำหลานเด้อครับแต่ว่า บ่ทันได้บอกว่าสิไปมื้อใดครับแต่ว่าเร็วๆนี้ครับผม เพราะว่าอ้ายเพิ่นว่าเริ่มแล้วเพิ่นว่า
เริ่มโซเซ
ครับเริ่มแล้ว
ลือองนกเด้อจ้ะ
สิสิไปให้ท่านเห็ดเพิง
จักสิทันจะ
เห็ดผึ้งเต่าครับผมแต่ว่าบ่แม่นตับเต่าเด้อครับเห็ดผึ้งเต่าหน่วยซ้ำบักพร้าวนี่เพิ่นว่า
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
<laughs> ผม ผมก็บ่ทันเคยเห็นครับต้องรอลุ้นรอชมเด้อครับ
สวัสดีค่ะ มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อจ้ากันได้ภาพพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนจ้ามาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเด้อจ้ามาพอกันในวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
ครับผมสวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับ พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมมาเลาะป่าหาเห็ดคือเก่าครับผม
จ้า
ครับมื้อนี้กะช่วงเห็ดหวายเนาะ
จ้า
ช่วงรอยต่อของเห็ดครับผมจักสิโศกสิหมานจักบ่ครับไปลุ้นไปชมน้ำกันครับสิหมานบ่
ไปจ้า
ไปครับให้เป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนในเด้อครับผม ลุยเลยครับ ผมมาพอจุ่มแหลกแหกมานครับผม
เบิ่งเพิ่งแดงขาหลายเนาะจ้ะ
ครับผมให้เป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนในเด้อครับมีแนวกัดเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าท่านเถาครับผม เออไม่ฮัก
อืม
ออกใหม่
ออกใหม่เนาะจ้ะ
ครับ
แดงขาหลายเนาะจ้ะ
ครับ
ตัวแดงเด้อจ้ะ
ก็แดงแกงหวาน
ดอกงามๆเนาะจ้ะ
ครับเก็บเลย
อือ
วนดอกหนึ่ง อ่ะ
ฮะ บ่เห็น
เห็นไหม
อืม โอ้ย
เออเอาดีๆเลย ดูนะ ลำมีหลอกเนาะ
นี่จ้ะ ลำอีหลอกเนาะจ้ะ
แม่นครับ เออนี่บานเพิ่น้
อุ ยปานเฮ็ดก็อัน
กอเหนือ
เนื้อเนาะจ้ะ
ให้ก็กอหลวงเนาะ
แม่นจ้ะ แดงขาหลายเด้อจ้ะ เห็ดไข่เด้อจ้ะ
เห็ด ไข่เด้อครับ พอดีปิ่งเลย
แม่นจ้ะ มีดอกหน่อยพอ
ปิ่งปน
แม่นจ้ะ
หอมหอมครับผม หอม ถือกินหอมเลยมาครับผมเขามาไก่เพิ่น
หอมไปหลายเหือนอยู่เนาะจ้ะ
ครับปิ่งหอมหอม กินกับตำปนแซ่บๆตำปน กินกับลวกผักเนาะ
จ้ะ ทานเด้อจ้ะ
ครับ โอ้
เห็ดปวกเด้อจ้ะ
พวกยายบ่
อืม
ปวกยายครับผมกำลัง ฝนเลงแห้งเนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นก็เลยออกมาครับผมปวกโพ่นเด้อครับปวกขาว
ปวกขาวเนาะจ้ะ
ครับ แข็งดีบ่
แข็งอยู่
ครับพอดีเอาไปแกงใส่กันเนาะ
แม่นจ้ะ
หวานหวานเด้อครับ ตัด
แดงขาหลายเนาะจ้ะ
ตัดอันนั้นออกเลยเด้ออีแม่
หึ
ตัดเออ
บ่
เออ
ทานเนาะจ้ะ
ครับเห็ดทานเด้อครับเอาเป็นหนึ่งก้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
ต้มก้อยครับผม หรือว่าต้มลาบ
งามอยู่เนาะจ้ะ
ครับ ได้บ่ดอกนะ
บ่ได้
บ่ได้ อ่า
แดงแดงเนาะจ้ะ
ครับ ช่วงเฮ็ดไหวก็เล่มไปก่อนเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ
แดงขาหลายเนาะจ้ะ
ครับ
งามเด้อจ้ะ
แกงใส่กันหลายๆก็แซ่บเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นเฮ็ดรวมครับผม เห็ดเพิงเด้อครับ
แดงขาหลายเนาะจ้ะ
ครับนี่ดอกนึง ออกงานเนาะ ออกนกเด้อครับ
แม่นจ้ะ
ไปแกงเนาะ
บ่ทันเฒ่าเนาะ
ครับบานก็
บาน
ยังแข็งอยู่ครับ นาแหล่เด้อครับ แกะล้างง่ายขาแข็ง ดอกแข็งคนนี้
ดอกบานอยู่หักแข็งเนาะจ้ะ
ครับล้างง่าย เอาไว้เพิ่นซะ แดงด่างเด้อครับ
แข็งดีเด้อจ้ะ แดงขาหลายเนาะจ้ะ
แดงด่างเนาะ
แม่นจ้ะ
ละโงกกำผา ละโงกลาครับผมลูกลา
แม่นจ้ะ
พอได้แกงใส่หมูเพิ่นเนาะ หอมๆครับผม เอาตั้งแต่ขาหล่นน้องเพ่นเออ
แดงดุงเนาะจ้ะ
มาขอแดงดงแล้วครับมื้อนี้ขอเด้อครับมื้อนี้ พอได้แกงเนาะอีแม่เนาะ จุ่มบานก็ล่ำล้วนละมื้อนี้ เพราะว่าช่วงเล่าต่อของเห็ดเนาะอีแม่เนาะ
จ้า
ครับก็ ก็ต้องเข้าใจเห็ดเด้อครับผม เพราะว่าเห็ดคนก็มียาม ถอยยามเศร้าคือกันครับผม คือกันล่ะกับคนเห็ดเวียกเมื่อยเศร้ามีแห้งครับผมแบบเดียวกัน
เอาอยู่บ่สองดอก
บ่เอาไว้เห็ดเสือเห็ดแนวครับผม
เอาไว้เนาะจ้ะ
ผมมาหอดเฮือนหอดซ่านแล้วเด้อครับมาแกงเห็ดให้เบิ่งครับมื้อนี้
แม่นจ้ะ
ครับเห็ดได้บ่หลายครับผมมีเห็ดกอเห็ด
เห็ดปวก
เห็ดละโงกเนาะเห็ดปวกแน่ จะแกงรวมกันครับผมแต่ว่าเห็ดกอบ่ใส่เบิดเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้ะเห็ดเผิงน้ำเนาะจ้ะ
ครับยานกินบ่เบิดครับผมก็ใส่ล้อใส่ ใบตูใส่ผักติ๋วครับผมใส่ข่า
แม่นจ้ะ เอาล้อไปใส่ก่อน
ครับ ใส่ล้อครับน้ำยานางขุ่นๆครับผม
แม่นจ้ะ
ใส่ข้าวเบือน้ำเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้ะ
ครับ ครับผมน้ำเดือดแล้วครับเดือดมาเห็ดลงเนาะน้องเพ็ญเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผมก็สิเอาเห็ดองนกใส่น้ำครับน้องเพ็ญว่าอยากกินเห็ดองนกน้ำ ตัวหามาไว้ครับผม ใส่เห็ดองนกน้ำจักหน่อยเด้อครับ
อืม เนี่ยจ้ะ
เห็ดองนกใส่ลงไปแล้วเด้อครับแต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับผม ก็มีเห็ดละโงกครับผมมีหลายเห็ดครับผม เห็ดปวกแล้วก็เห็ดเผิงแดงขาลายครับผมแล้วก็ เห็ดส้มลูกแขกดอกหนึ่งครับผม แกงรวมๆกันครับผมแซ่บๆครับผม ถ้าเบิ่งเด้อครับจะข่าว
หม้อเดือดแห้งแล้วจ้ะ
ครับใส่พริกครับผม
ปรุง
ใส่พริกโบราณครับผม
ใส่ส้ม
ใส่ แนวแซ่บครับผม ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่าน้องเพ็ญ ปลาร้าครับ ปลาครับผม ใส่เห็ดองนกน้องเพ็ญตักขึ้นมา องนก นี่ครับองนกเด้อครับนี่
เป็นตาแสบเนาะจ้ะ
ครับ ตัวนี้เป็นองนกแล้วก็ละโงกขาละโงกเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้ะเป็นเห็ดเผิงเห็ดหลวมเนาะจ้ะ
ครับผม ครับแกงรวมๆจังแซ่บครับผม
ตัวนี้เป็นเห็ดไข่
เห็ดไข่เด้อครับ เห็ดตะไคร้ครับผมเห็ดตะไคร้ ปาดหอมหอมครับผม หอมคักเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้ะที่จะแสบแฮะ
นั่นน่ะ แกงเห็ดรวมครับผม
พอดีละ
หน้าตาคัก แต่แซ่บคัก หอมหอมแห้งครับ อีกบ่โดนหรอกครับผมสิได้ไปเก็บเห็ดทางเหนือครับผมต้องรอลุ้นรอชมน้ำหลวงน้ำหลานเด้อครับแต่ว่า บ่ทันได้บอกว่าสิไปมื้อใดครับแต่ว่าเร็วๆนี้ครับผม เพราะว่าอ้ายเพิ่นว่าเริ่มแล้วเพิ่นว่า
เริ่มโซเซ
ครับเริ่มแล้ว
ลือองนกด้วยจ้ะ
สิสิไปให้ท่านเห็ดเผิง
จักสิทันกับ
เห็ดผึ้งเต่าครับผมแต่ว่าบ่แม่นตับเต่าเด้อครับเห็ดผึ้งเต่าหน่วยซ้ำบักพร้าวนี่เพิ่นว่า
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
<laughs> ผม ผมก็บ่ทันเคยเห็นครับต้องรอลุ้นรอชมเด้อครับ เห็ดผึ้งเต่า
เฮ้ย
จะไปเก็บเห็ดผึ้งเต่าให้เบิ่งปีนี้แหล้วครับผม
แต่ว่าก็บ่ทันเคยเห็นเนาะจ้ะ
ครับผมแต่ว่าอ้ายเพิ่นว่ากินได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่นว่า เอา ถ้ารุ่นถ้าชมน้ำลูกน้ำหลานตอนขึ้นไป ทางภาคเหนือครับผม พิกัดก็สิไปหยุดอยู่เชียงใหม่ก่อนเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้ะ
ครับจังสิ ไปหา หม่องหันหม่องนี้ครับผมสิไปเชียงใหม่ก่อน เพราะว่า
ชิมก่อน
สิ ไปจังได นัวบ่บ่นัวเอาปลาร้าใส่
นัว พอแล้ว
แกงหอมๆครับผม
หอมอีหลี
อย่าว่าลูกว่าหลานเด้อครับมื้อนี้มาแกงเห็ดให้น้ำลายเหี่ยนำแล้วล่ะครับผม <laughs>
ได้เฮ็ดบ่หลาย
ครับได้เฮ็ดบ่หลายครับผมได้เฮ็ดหลายเติบอยู่ครับแต่ว่าบ่ได้ ลืมน้องเพ็ญล้างก่อนพอดีผมก็เฮ็ดรถเนาะน้องเพ็ญเนาะ ครับก็เลยบ่ได้มาถ่ายเพิ่นก็ล้างล้างเอ้อล้างก็บ่ได้สรุปเฮ็ดให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งก็ต้องขอโทษขออภัยนำครับผม เพราะว่าค่าเฮ็ดรถครับเพราะว่ามนต์เสน่ห์คนบ้านป่านี่ก็เป็นช่างครับผมแต่ว่าก็ได้ สร้างก็เฮ็ดงานนำหาเฮ็ดนำครับผมยามไปหาเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดงานครับผมยามอยู่บ้านก็เฮ็ดงานครับผม
หลายแต่บ่ได้เฮ็ด
หลายแต่บ่ได้เฮ็ดครับตั้งแต่เฮ็ด YouTube มาก็บ่ได้เฮ็ดรถอันบ่ได้เฮ็ดรถครับผมหลายตั้งแต่ คันใดขีนบ่ได้จังได้เฮ็ดครับ <laughs> คันใดขีนได้ เพราะว่าลูกหลานก็ได้ลุยลุยลุย YouTube ครับผมก็คิดฮอดแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ต้องลุยทางนี้ครับผม เพราะว่า คันบ่ได้ไปถ่ายเฮ็ดก็จังค่อยสิได้เฮ็ดรถให้ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นทางนี้ครับผม
นี่จ้ะม่วนไปคนละแบบเนาะจ้ะ
ครับผม ใกล้สิสุกแล้วเด้อบาด นี้เห็ดองนกครับแกงสุกแล้ว
จุ่มใหญ่ๆ
ก็มีหน้าตาคือเก่าเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้ะบ่บ่เปลี่ยน
ครับบ่ได้เปลี่ยนบ่เปลี่ยนบ่มีรสขมครับผมมีรสหวานแล้วก็บ่บ่มีรสขื่นเด้อครับคันองนกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
บ่เฟื่อนเนาะจ้ะ
ครับบ่เฟือนเฮ็ดนาแลนี่คันบ่แกงใส่หมู่นี่เฟือนจักหน่อยเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้ะต้องแกงรวมหมู่หลายๆเด้อจ้ะ
ครับผม ครับเฮ็ดนาแลนี่แนะนำให้แกงรวมหมู่หลายๆครับก็สิบ่มีรสเฟือนคือกันแต่ว่าคันแกงแต่เพิ่นนี่รับรองว่ากินบ่ได้แท้ครับ จะกินได้อยู่แต่คันผู้มักอีหลีเนาะ
จ้ะ
ครับผู้บ่มักนี่กินบ่ได้เพราะว่ารสชาติเพิ่นสิออกเฟือนๆครับผม
ขั้นตอนสุดท้าย
ขั้นตอนสุดท้ายครับผมนี่ หอมผักอีตูครับผมใส่เป็นผักอีตูลาวบ้าน นอกบ้านนาเด้อครับอีตูลาวสิฮู้กันดีเด้อครับ
หอมกว่าเก่า
ครับ ขั้นหนึ่งนี่สิใส่เป็นผักอีตูไทยครับผม แต่ว่าขั้นแกงนี่สิใส่เป็นผักอีตีลาวอีตูลาวแซ่บครับผม
ตูลาวก็ได้เนาะจ้ะ
แต่ว่าแล้วแต่เฮ็ดคือกันครับบางเฮ็ดก็สิเอาผักอีตูไทยใส่เนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้ะ
ครับผม ครับผม กินแกงเห็ดแซ่บๆน้ำหลวงน้ำหลานเด้อครับ เอาร้อนน้ำเด้ออีแม่ กินห่อนๆเผ็ดๆเบิ่งเป็นจังได
แซ่บแล้ว มาได้กินข้าวเว้นอยู่
จวดๆเนาะ นี่รอครับผม
กินเบิดบ่นี่
หอมแห้ง เบิดอยู่ดอก
ไปอีกบ่
ครับมาเด้อครับมากินข้าวน้ำลูกน้ำหลานครับผม เขา กับบ่บ่บ่ฮ้อนเด้อครับข้าวเย็นครับผม น้องเพ่นบ่กินน้ำอ้ายบ่
บ่
กินข้าวครับผม ข้าวกับแกงเห็ดครับ อีกบ่โดนเด้อครับสิพาขึ้นเหนือครับผมก็รอลุ้นรอชมน้ำลูกน้ำหลานครับผม เห็ดองงกครับผมตัวนี้ดอกน้อยเพิ่นเนาะ ฮ้อนครับ <laughs> แซ่บอยู่
ปรุงใหม่ๆ
ใส่ล้อก่อนครับ บ่มีแจ่วน้องเพิ่น
อืม โคบพริกนะ มีเสียงรบกวนแน่เนาะจ้ะ
ครับ ตัวนี้เห็ดไข่เด้อครับ ไข่เนาะน้องเพิ่นเนาะ
จ้ะ
ครับ ขออนุญาตเป่าก่อนครับ หอมครับ
ปานนั้นมานั่งหลีกินแล้วเนาะจ้ะ ยังมีเสียงรบกวนอยู่
หินๆเลยครับผม <laughs> หอมแห้ง ผมแดงข้าวไล่ครับดอกบานมัน
แม่นจ้ะ
อย่าว่าลูกว่าหลานกินข้าวอ่างเด้อมื้อนี้ ขอโทษขออภัย <laughs> หอมหน่อย หวานจ่วยๆครับผม องนกเด้อครับเนี่ย
ฮ้อนบ่
หืม
ฮ้อนบ่
อืม ไม่ต้องจำพริกอย่างครับเอาล้อใส่วาโหลดครับผม อืม องนก ทั้งโงกบ้านครับผม เฮ็ดทานเดี๋ยวใส่บ่
บ่ได้เอาใส่
ตัวนี้เฮ็ดปวกครับผมนี่ เฮ็ดปวกเก็บหมด ยังอายหวนๆอยู่ครับนี่ เฮ็ดปวกก็หอมครับเนาะ เฮ็ดปวกต้องซอยก้อยครับผม หาอย่างนี้แน่นอนเพื่อน
แม่นจ้ะ
ผู้แถวดีกับบ่เป็นหยังครับผม องนกครับผม
หอม
กลิ่นหอม หอมคล้ายๆเห็ดไข่เนาะ
ตระกูลเดียวกัน
เสียงรถครับผมข้าวเดียวแต่เลี้ยวไปแนบแต่เสียงรถ เห็ดไข่เนาะ แม่นบ่น้องเด้อ แม่นบ่
บ่ฮู้แล้ว
ชิมมันก่อนเนาะ ไข่ดี หอม องนกครับผม กินข้าวน้ำลูกน้ำหลานเด้อครับผม ลงเอิญครับ <laughs> ตักขึ้นมาให้มันเย็นก่อนครับผม หอมคัก แกงเห็ดรวม ต้องป้าให้มันเย็นก่อนครับข้าวหนึ่ง เห็ดปวกครับ ใกล้สิได้ขึ้นเหนือแล้วเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้ะ อีกบ่จักมื้อเนาะจ้ะ
ครับ นับเวลาถอยหลังเลยครับผม
ประมาณบ่ถึงอาทิตย์เนาะ
ครับสิขึ้นไปเก็บเห็ดทางเหนือแหละครับฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องในเด้อครับตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าไปทางเหนือนำแน่ครับผม
เพราะว่าทางอ้ายส่งข่าวแล้วเนาะจ้ะ
ครับ ได้ยินข่าวดีแล้วครับ เกิดดีครับ ยังหอนฮะ แดงขาลายครับตึง กินเขา <coughs> เว้นคำบันนี้ก็แล้วแรงแล้วนอนน้องเว้น
เดี๋ยวเดี๋ยวว่ามันหาโมงหรอบ่ หาโมงแลง
ไปไกลอยู่ครับมื้อนี้แต่ว่าบ่ได้เฮ็ด ย่างเลาะจนเมื่อยเนาะ
เห็ดถอยเนาะจ้ะ
เฮ็ดถอยเฮ็ด
บัดมีเก็บคือสิบ่เบิดเนาะจ้ะ
ครับมันยามได้หลายนี่ได้หลายคักครับผม มันยามหยุดหยุดจึกเลยครับ <laughs> ยังฮ้อนๆเลยครับผม เล่าออกมาก็ใส่เลย อืม เผ็ดคัก มีเสียงลูกชายเห็นรถแน่ครับผม ชายสอมรถผ่า แล้วปีนี้ว่าจะเอาเพิ่นขึ้นไปนำน้องเพื่อนเนาะ
จ้ะ
ลูกชายใหญ่ขึ้นไปนำครับ เป็นหลังเฮ็ดซอยเฮ็ดลายเพิ่นว่า กับบ่อยาก บ่อยากให้อยู่นำครับผม ให้แต่ลูกชายหลากับลูกชายกลางอยู่ลูกชายใหญ่จะไปนำครับเพราะว่า เพิ่นเรียนจบมสามแล้วก็ต่อกศนเนาะ
จ้ะ
ครับ เพราะว่าเพิ่นบ่มักปานใดเพิ่นว่า
ลูกชายใหญ่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่บ่ทันเคยเห็นพ่อเทื่อเนาะจ้ะ
มันบ่ค่อยออกครับเดี๋ยวไปเหนือปีนี้ละสิให้ออกกล้อง เบิ่งลูกชายรูปหล่อครับ ขาเห็ด อืม ยังขาลายตึกๆแค่
โอกาส
ฮ้อน เป็นไว้บ่ได้ ฮ้อน ปิดปิดติ๊บเขาไว้ก่อนครับย่านเมียลักหนี โบราณเพิ่นว่า <laughs> จังสิอำลาพาจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผม ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบพระคุณทุกการติดตามครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ พาหาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับหาเห็ดกะ ได้แต่พอได้แกงครับผม บ่ได้สรุปจ้อยน้องเพ่นเพิ่นเอาไปล้างก่อนผมค่าเห็ดรถอยู่ทางนอก <laughs> ล้างเรียบร้อยแล้วครับผมก็เลย เอ้าแกงให้เบิ่งโลดผมก็เลยว่า อย่าว่าลูกว่าหลานเด้อครับ ครับผมก่อนจะลาพระจากกะขออำนวยอวยชัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้อง เบิดทุกผู้ทุกคนครับผมมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับคิดเงินได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับผมให้อยู่มั่นขวัญยืนอยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลานไปโดนๆครับผม อำลาพระจากแล้วครับคลิปหน้าพอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ